โอเคสวัสดีครับ โอเคสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ อยู่กับผมครับ AKP Gym ครับ วันนี้ครับมาชม Gang War ครับ ทางฝั่งของ The Secret ครับ ทา Nevertheless ครับ มาดู line up กันเลยครับ จังหวะนี้ครับ เป็น ของทาง The Secret กันครับ เป็น Inspirative ครับ แล้วก็ กาลิเบลครับ พิกน้อยครับ คุณเลนครับ คุณอาวี่ครับ ด็อกแดกครับ มิวซ่าครับ ชิโร่ครับ คุณชนาครับ คุณ คาสเปียครับ คุณโยครับ พูดน้อยครับ โมเคซี่ครับ ยูเทนเคนครับ คุณเดวิลสโนครับ คุณ มาดาระครับจะทางฝั่งเนเวอร์เลดครับ เป็น เยโตแซบครับ คุณเจด้าครับเสลอเวนครับ 19 เจน Peem กวิตี้ครับ ดอส SOS ครับเสก้อยครับ พุกกี้ อเล็ก มิลินครับซูเปอร์อาร์ตเดอะไลออนคิงครับ วอมชีครับ เทเนียครับ กอนดอและบีบอลครับ มากับอีก 45 วินาทีครับ แบบนี้จะเริ่มต้นขึ้นครับ ในทางภาษีครับเจ้าของช่องให้ไปทาง Nevertheless จะภาษีดีกว่าครับใน line up ครับ ตัวบุกและตัวกันครับภาษีดีกว่าครับ จะทาง The Secret ครับเจ้าของช่องก็ยังไม่ได้รับชมสักเท่าไหร่ครับยังไม่รู้แผนการเล่นและวิธีการ จัดทีมเหมือนกันครับต้องรอชมพร้อมกันกับท่านผู้ชมไปครับ เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะฮะ พอดีว่าใช้หูฟังมือถือนะครับ พร้อมรับชมกับ 5 วิสุดท้ายเลยครับเขาดาวเลยครับ 3 2 1 เริ่มครับ ตรงกลางครับวิ่งสวนตัวเปิดของ The Secret วิ่งมา 3 ตัวครับเรเวเลต2ตัวครับที่เหลือเป็น backup ครับเดี๋ยวทางซูเปอร์อาร์ตยกครับเว้าไปครับ ไปทาง The Secret ครับ W เลยครับ กันตัวเองไว้ก่อนแล้วลงไฟเลยครับ Interspective ครับ Inspirative ครับขออภัยด้วยครับอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ แล้วยกครับคุณบีบอลครับยกสวยครับโอ้โหแล้วยังไม่มีใครตายเลยครับจังหวะนี้ครับ ทั้งสองฝั่งครับยังไม่มีศพเกิดขึ้นครับแล้วคุณอาร์ตี้ครับโดนคุณโยยกไป เอาโอ้โหครับไม่ตายด้วยครับเป็นคนอื่นตายไปครับเมื่อกี้ครับโอ้โหดูไม่ทันเลยครับ ก็คือโมเกซี่ครับคิวคุณเทเนียไปได้ครับคุณชนายกซุปเปอร์อาร์ตไปเรียบร้อยเลยครับ ตรงกลางยังโดเนียกันอยู่ครับ19เจนยกโมเกซี่เอาเรียบร้อยเลยครับถือหมัดซะด้วยครับ ยังไงก็ตายครับเหลือเป็นแสนก็ไม่รอดครับแล้วจังหวะนี้ครับสีก้อยครับ มีใครตายครับ อิสเปเรทีฟครับถึกจัดๆครับลงไฟไปแล้วด้วยครับเอาไฟกลับหรือเปล่าครับจะเอาไฟกลับหรือเปล่าครับทำไมกลับเสร็จแน่ๆครับซากุไรถือไฟเรียบร้อยเลยครับ ถึงยันบ้านไหนครับครับปล่อยให้ล่วงลงมาจังหวะนี้ครับ ตรงกลางยังโนเนียโนเนียกันอยู่กับเดอะซีเคร็ตบุกแล้วครับ4ตัวนี้ครับเอายังไงครับนาวีครับยิงสวยครับ คุณเจด้าโดนไปครับคุณลาโน่ครับคุณคิวคุณ Peem ไปครับแล้วตรงข้างบนครับไลโน่โอ้โหอีสวยครับคอนดอร์ครับร่วงไปแล้วครับ ปุกกี้ครับยัง W ไล่อยู่ครับ คุณลาโน่นี่ตัวอะไรครับโอเวอร์หรือเปล่าครับจะเข้าถึงบ้านเขาไหมครับ โอ้โหแล้ว one hit kill เลยครับแรงจัดๆกับปุกกี้ครับโดนอะไรเมื่อกี้ครับดูแทบไม่ทันครับ ฝั่งตัวบุกของเดอะซีเคร็ตครับก็ทำงานกันอยู่ครับ แล้วยกจังหวะนี้ครับ ครับ ตัวบุกร่วงไปแล้วครับ19เจนครับกันบ้านครับ โอ้โหพีเวตี้ยกสวยครับครับได้มาหนึ่งตัวครับเป็นจ่าในพี่ครับร่วงไปแล้วครับคุณอิบิสโนครับคิวคุณเทเนียไปครับอยู่ตรงกลางครับบูเกซี่ครับคิวคุณ Peem ไปได้ครับแก้แค้นในเพื่อนร่วมทีมครับอิบิสโนครับคิวซูเปอร์อาร์ตครับคุณเซก้อยครับคุณ ชิโร่ครับ โอ้โหดิวินโอ้ดิวิสโนยกสวยครับโอ้โหแล้วยายตัวแสบยิงสวยมากครับ2ตัวเลยครับคุณชนะกับคุณดิวิสโนครับโดนไปตรงนี้ครับตรงกลางครับ เดี๋ยวยกจังหวะนี้โอ้โหคุณโยครับยกสวยเลออนคิงครับยังไม่ได้ยกเลยครับ <laughs> มานาไม่มีเล่นกันแล้วครับ แล้วถือตัดมานากันเล่นกันยังไงครับนี่กาเล่นกาบุกครับโอ้โหอินสไปเล็กทีฟครับยกครับ ไม่เข้าเลยครับ คุณดอทครับยกตรงนี้ครับยกลมครับไม่เป็นไรครับว่ากันใหม่ครับคุณโยยกตรงนี้ครับ2ตัวครับเรียบร้อยครับเอลิคิงกับกันดอครับตัวบุกครับโดนกันไว้ได้ครับ รู้สึกว่าจะเป็นทางฝั่งเดอะซีเคร็ตครับภาษีจะดีกว่าทางด้าน damage ของป้อมครับตอนนี้ครับป้อม ABC ครับทางฝั่งเนเวอร์เลสล่อมล่อล่อมล่อแล้วครับตัวกันอยู่ไหนเอ่ยครับเดี๋ยวป้อมล่างครับแล้วเหลาเลยครับคุณลาโน่แตกแล้วครับ เรียบร้อยครับปล่อยไปได้ยังไงครับ เหลาฟรีอย่างนี้ครับเหลาฟรีอีสปอร์ตของแท้ครับใหญ่ตัวแสบวิ่งลงมาดูเอ๊ะใครเอ่ยใครเอ่ยแล้วคุณดอทครับเห็นแล้วเห็นแล้ววิ่งตามแล้วครับ จะเก็บงานหรือไปเติมมานาให้เขากันแน่ครับลองรอชมเลยครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ข้างบนยังโนเนียโนเนียกันอยู่ครับคุณอาลีครับ ประกันคุณชนะได้ครับ เรียบร้อยครับโดนจับทีมครับเสียชนะครับร่วงไปเลยคุณ Peem กับคุณอเล็กครับ แล้วคุณ ราโนยังวิ่งเล่นกันอยู่ครับโอ้โหแล้วสอยตรงนี้เอาเนี่ยเติมมานาให้กันเลยครับเอาไปแล้วยิงครับ เมื่อกี้ใครยิงก็ดูไม่ทันครับคุณมาดาร่าหรือเปล่าครับยิงป้อมไปครับ โอ้โหนึกว่ายิงกันบ้านครับ ทางฝั่งเดอะซีเคร็ตครับ เอาแล้วเดอะซีเคร็ตครับถือโลอีมาป่วนบ่อมานาแล้วครับ เอาที่ก็ตีกันตายหรือเปล่าครับจังหวะนี้ครับแต่เขามีทุบด้วยไงครับ ไม่มีใครปิดเกมครับไม่มีตัดมานาก็ไม่กล้าตีกันเลยครับอย่างเงี้ยทั้งวันเลยครับ <laughs> โอ้ยตรงกลางก็ยังนัวกันอยู่ครับอินสไปเล็กทีฟก็โดนอะไรครับเมื่อกี้ครับมานาหายหมดเลยครับ คือคุณมิวซ่ายกตรงนี้ครับใหญ่ตัวแสบร่วงไปเลยครับตัวบุกของทางฝั่งเนเวอร์เลครับโอ้โหพิกโพครับ เจ้าของช่องแม่งไม่ดูเดอะซีเคร็ตสักทีครับมาจังหวะนี้โหงานดีจัดจัดครับ10 นาทีครับหายไปจะหายไป2ป้อมเลยครับ ตัวบุกทำดีมากครับทางฝั่งเดอะซีเคร็ตครับและฝั่งตัวกันก็ทำได้ดีเช่นกันครับทางเนเวอร์เลตไม่สามารถบุกเข้าถึงป้อมฝั่งนอกได้เลยครับ ไม่เข้าถึงบ่อเขาเลยต่างหากเลยครับคุณซูเปอร์อาร์ตมานะไม่มีรับรับล่อๆเอาเรียบร้อยครับโดนยิง2ครับคุณมารายิงไป2กับซูเปอร์อาร์ตกับบอมชีโดนไปจังหวะนี้ครับ แล้วยกครับขู่คุณยูซุยครับอือหือครับ2ตัวครับ โลอีก็ยังอยู่กับเขาครับและถึกจัดๆครับยังไม่ตายเลยครับโอ้โห เลือดเหลือนิดเดียวครับ แล้วทางฝั่ง เดอะซีเครตครับจอมทัพไม่ได้นำทัพมาครับแฟนต้าครับไม่ได้ลงครับอันนี้ครับ น่าเสียดายครับแล้วทางฝั่งเนเวอร์เลตก็ไม่ส่งจอมทัพมาเหมือนกันครับ ทางฝั่งจัมโบ้ครับไม่ได้ลงมาเล่นด้วยครับ ส่งลูกน้องมาวอร์มมือกันหรือเปล่าครับอู้แล้วสวยเลยครับยาตัวเสียบยิงครับ อือหือยกวัดกันครับโอ้คุณมิวซ่าฆ่าคุณซุปเปอร์อาร์ตไปได้ครับ คุณบีบอลครับ เรียบร้อยครับโอ้โหทางฝั่งโอ้โหเดอะซีเคร็ตมานาเยอะกันจัดๆเลยครับ จะบุกยังไงไหวแหละครับ ตัดมานาก็อยู่กันว่าตัดทีมานาเกลี้ยงครับถึกยังไงไม่มีมานาก็จะกระสอบทรายเลยครับ เสียก้อยหยิบไฟวิ่งเข้าบ้านหรือเปล่าโอ้โห ซากุไรอยู่ไหนครับแบบนี้ได้ลงหรือเปล่าครับไม่ได้ลงครับแหมหยิบไฟให้ใครครับไม่มีผลเลยครับ มานากันมีไม่ค่อยเยอะครับเติมที 4-5 ทีมานาก็หมดหลอดแล้วครับ ตรงกลางทำอะไรกันอยู่ครับน่ะหือครับคุณอิสเพรทีฟโอ้โหเมจิกถึกจัดๆครับยิงไม่เข้าเลยครับเมื่อกี้โอเวอร์ครับ หือเรื่องไอรอนมอนเป่ากระบาลมีครับแล้วคุณอเล็กครับไม่เอาดาบยกมาด้วยครับเอาไอรอนแมนมาครับเหลือจะเชื่อจริงครับ <laughs> ว่าเล่นๆกันจริงๆนะเนี่ย โอ้โหนี่เวเลสครับถึงป้อมในเลยครับ2ป้อมแตกไปแล้วครับ เหลือป้อมในครับเหลือ13ล้านครับ14ล้านครับฮิวขึ้นมาเลยครับคุณเจด้าครับเป็นตัวฮิวบ้านครับ เดอะซิเครตก็บุกกันเรื่อยๆแล้วยกตรงนี้ครับ2ตัวครับเรียบร้อยตายไป2ครับโอ้โหคุณดอสคุณบัญชีเสร็จคุณดาวินสโนไปครับ ดาวินโชครับโอ้โหขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้ลับๆล่อๆครับคุณอินสปายเรทีฟครับมานาไม่มีครับแต่ฮีโร่กันอีครับถึงชิบหายยืนทั้งวันยังได้ครับเขาบอก เดี๋ยวโอ้โหโอ้โห คุณการาดเบลครับ ยกสวยมากครับเมื่อกี้4ตัวเลยครับ คืออัลติเมทอะไรอะน่ะ มิวซ่าครับดาบยก ultimate หรือเปล่าครับ ผมว่าใช่แน่ๆครับดาบยก ultimate แน่ๆครับคุณมิวซ่าครับ อือหือครับ เดี๋ยวซีเครตครับอ้าวเรียบร้อย <laughs> โอ้ยเจ้าของช่องหลุดไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะเชื่อจริงๆว่ะ สักครู่หนึ่งเนี่ย ยังโนเนียโนเนียกันอยู่ครับเดี๋ยวภาพขออนุญาต เปลี่ยนหน้าต่างสักครู่หนึ่งนะครับโอเค สักครู่นะครับสักครู่นะครับ โอเค มารับชมกันต่อครับ เดี๋ยวจะเชื่อหลุดได้ไงวะเนี่ย กล่องจับที่ใครเอ่ยรู้สึกว่าจะบั๊กซะด้วยครับ ทางกองฝั่งเจ้าภาพครับกดไม่ได้เลยครับ ชิบหายแล้วครับ ดูใครเอ่ยครับขออนุญาต ถ้าจะดูก็ขอเป็นตัวหลักของตัวบุกของฝั่งThe Secret แล้วกันครับ นี่ฝั่งตัวกันครับของคุณกระดาษบีเบลครับ เดี๋ยวจะเชื่อทุกคนบั๊กอ่ะกดไม่ได้ <laughs> ขอไปทุกท่านด้วยนะครับ โอ้แล้วมันมาหลุดตอนอัดคลิปทุกคนครับ ท่านผู้ชมสักครู่นึงนะฮะ ขัดจังหวะจริงๆเลยได้ไม่ครบตอนจนได้ครับจะเชื่อจริงๆครับ ดูครับโอ้โหยังบั๊กเหมือนเดิมเลยครับแก้ไม่หายเลยฮะ ไม่จบเลยครับท่านผู้ชมครับ